เออ มามามา เลยว้า ว้าแช่หมา ทำอะไรวะ เลยเลยเลย ดูครับเที่ยวแรกครับพี่น้องสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับลุยงานเลยฮะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ ติดขัดนิดหน่อยนะครับพี่น้องก็เลยได้วิ่งแค่2เที่ยวนะก็จอด ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ลุยงานเลยนะพี่น้องนะ <coughs> เที่ยวแรกครับเหลืองอารามงามแท้ครับ ไป ครับสายดันตีนเปล่าครับวันนี้ ไป นี่ครับ สายดันตีนเปล่าของเราก็ขับรถแบบ ไม่ใส่รองเท้านะพี่น้องจนได้ฉายา ว่าเป็นคนขับสายดันตีนเปล่านะ ครับเขาบอกว่ามันไม่ถนัดอะไรอ้าวโอ้โหแซมวิ่งแซมวิ่ง โอ้ แซมวิ่งเกือบโดนอีกแล้วไปอยู่ตรงไหนก็โดน เราก็จะพยายามให้มาไกลได้ที่สุดนะครับพี่น้องเพราะว่าเพื่อที่จะได้ เจ้ารถไถนี่ เขาทำงานดันได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเทแถวนู้นอย่างนี้มันช้านะมันดันช้านะพี่น้อง มาดูคันที่สองครับ น้องใหม่ไร้สังกัดนะคันนี้ นี่ฮะ มาแล้วโอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะนี่ ใส่เยอะเหมือนกันนะ คนขับคนใหม่ด้วยครับพี่น้องเยี่ยมน้อยเยี่ยมน้อย
อันนี้ใครขับสินี่
คนขับรถคอกครับเรียกเอกเอก เอก
โอ้
โอ้ บอกลดน้ำหนักลงหน่อย
ใส่เยอะๆเลย
ไม่มันมาไม่สงสารรถไถไง
ใช่เหรอ
เนี่ยเออมันมาไม่ได้ เนี่ยมันเยอะนะนี่ ถ้าใส่เยอะพี่น้อง รถไถมันจะ ดันช้านะ เอ้ยเอาลงเลยลงเลย มันจะเข้าไม่ถึงนะพี่น้องมันเข้าไม่ถึงตรงนี้มันก็จะช้านิดนึงนะครับ โอ้ขึ้นก้อนหินนะพี่น้องเอ๊บเอ๊บ อ้าวโอ้ดูฮะ ปั่นก้อนหินขึ้นเลยนะ มีก้อนหินติดมาด้วยอ่ะ โอ้ ดูครับ คุยใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แซมออกแซมออก แซมออกแซมออก โอ้ตรงนั้นเอียงแรง โอ้ มาไหวไหมเนี่ยไม่กดตั้งแต่แรก ว้าไม่กดแต่แรกดับเลยนะพี่น้อง ไปไหม ไปเลย มันลงผิดทางอ่ะมันต้องมาฝั่งนี้หน่อยหนึ่งตรงนั้นมันเอียงนะครับ อ่ะ โอ้ย เลยเลย เอกเอกเอกเอาเลย เลยเลย เลยเลย เอา เอา ลงเลยลงเลย กลับเลย นี่ครับเราก็ต้องแบ่งลงฝั่งนี้บ้างฝั่งโน้นบ้างนะเพื่อที่ อาจจะได้ทันกันนะครับ ตรงนู้นมันลงมาผิดทางเมื่อกี้นะฮะ ถ้ามาขึ้นมาฝั่งนี้สักหน่อยนะพี่น้อง โอ้แซมแซมแซมโอ้ เราอุตส่าห์จะหลบแล้วนะพี่น้อง รถไถเอาวิ่งตามเลยอะ เนี่ยตรงเนี้ยมันดันลงง่ายอะเห็นไหม แต่ต้องระวังนิดนึงนะมันสูง เราต้องเลือกเอารถไหนที่แรงๆขึ้นมาจากตรงนี้ให้ได้ เหยียบเลยไปเยอะเหยียบแรงๆเลย ทำไมโอ้ไปเยอะไม่ยอมเหยียบเลย แกไม่ยอมเหยียบแต่ที่แรกนะ เจ้ารถคงคอยเจ้า ส่งหน่อยส่งหน่อย นู่นแหละ
แรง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 
แรงทะลุนรก ตายตายไปเยอะ โอ้สุดยอดมากครับสุดยอดยกเลยยกเลย
อันมนลิตตามมานะครับ
โอ้ยไปเยอะเอ้ย รถแรงโจรไปเยอะรถแรงโจร อ่ะนี่ครับเราก็ต้องสลับนะเดี๋ยวคันไหนแรงๆเราเรียกขึ้นนี่เลย ที่ตรงนี้เพราะว่ามันจะได้ประหยัดแรงรถไถหน่อยนะพี่น้อง เพราะตรงนี้มันดันง่ายนะครับตรงโน้นมันจะดันยาวนิดนึงนะ โอ้มีก้อนหินใหญ่ด้วยพี่น้อง เลยครับมาดูครับคันน้องใหม่ไร้สังกัดนะเขาจะผ่านตรงนี้ได้ไหมเหยียบหน่อยวะ เอาจะไปจอดทำไมนี่ เอามาเกียร์ไหน อ่ะ เออ ไป นี่ครับ มันต้องตรงนี้นะต้องเร่งหน่อยนะครับ ไม่เร่งมันจะไม่ขึ้นนะ ต้อง เหยียบนิดนึงนะ นี่ตาตาเขาจะทำเป็นบักไว้เลยครับ เขาต้องระวังไว้ โอ้โอ้ อีกอีกอ๋อ เนี่ยพอดีนะครับทำบักไว้แล้ว แต่ว่ารอสายไฟนะพี่น้อง ตรงนี้ระวังที่เดียวคือสายไฟ ถ้าสายไฟไม่มีตรงนี้ก็จะถอยได้อีก โอ้ ระวังด้วยอย่าออกตัวนะเอาลงก่อน เอาลงก่อน เอาลงเอาลง ถ้าออกตัวนี่ขาดเลยได้นั่น พอ ไป เอาหมดแล้วหมดแล้ว ลงเลยหมดแล้ว เอาลงแล้วหมดแล้ว นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องกดติดตามให้ด้วยนะครับ ทาง ช่องไร้สังกัดและก็ทางเพจ Facebook ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye นะครับ สวัสดีครับ